มาช่วงภาพปุ๋ยหมูไข่กันนี่คือแก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปอดังไฟจะอี้นะเจ้า ใส่ถ่านลงไป เพราะว่าวันนี้ปอจะมาย่างหมูเจ้า ฤกษ์งามยามดี วันนี้ฝนตกแล้วปอก็ขอย่างหมูสักหน่อย ก่อนจะย่างนะคะ ก็มาคั่วพริกก่อนค่ะ จะเอาไปทำเป็นน้ำจิ้มนะคะ วันนี้ก็จะกินน้ำจิ้มแจ่วกับหมูย่างค่ะ เอาพริกมาโขลกค่ะ โขลกๆ ให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นก็หั่นหอมแดงค่ะ เอาไปใส่ในน้ำจิ้มนะคะ แอปปอไม่มีผักชีฝรั่งนะคะ ก็เลยเดินมาเก็บข้างบ้านค่ะ มีน้องแมวเดินตามด้วย แมวอยากกินอะไร นี่แหละ ขึ้นเต็มเลยนะคะ ขอเด็ดซะหน่อย เอาไปสักใบสองใบนะคะ ได้มาแล้วก็มาหั่นต่อค่ะ ส่วนตอนนี้ยายปอก็กำลังทำห่อนึ่งนะคะ ยายบอกว่าอยากกินห่อนึ่งก็เลยทำค่ะ นี่แหละได้มาแล้วนะคะ เหลือแค่นึ่งอย่างเดียว ส่วนแอปปอกับพ่อนั้นก็พร้อมที่จะย่างหมูกินกันแล้วค่ะ แอปปอก็ให้พ่อนะคะ เป็นผู้ย่าง แอปปอก็มานั่งให้กำลังใจแฮะ วางลงในตะแกรงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห ตอนนี้ก็คือเมื่อไหร่จะสุกเอ่ย อยากกินแล้วนะคะ แอปปอก็นั่งปิ้งวนไปค่ะ ย่างสิย่าง เริ่มจะสุกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห แอปปอพร้อมกินมากๆ เลยนะคะเนี่ย แมวก็มานั่งเป็นกำลังใจให้นะคะ คิดว่าน่าจะรอจิกกินแน่ๆ เลย โอ้โห เหมียว บรรยากาศหลังฝนตกช่างดีแท้ ร้อนๆ แบบนี้ฝนตกลงมาก็โอเคมากๆ เลยนะคะเนี่ย สุกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห หน้าตาน่ากินมาก ส่วนแอปปอตอนนี้นะคะ ก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ใส่เครื่องเคียงลงไปให้หมดเลย เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ลงไป เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะ หน้าตาน้ำจิ้มแจ่ววันนี้นะคะ บีบมะนาวลงอีกหน่อยค่ะ โอ้โห ได้รสชาติกำลังดีเลย เรียบร้อยค่ะ หน้าตาน้ำจิ้มวันนี้ พ่อแอปปอก็ตักหมูขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็นำมาหั่นให้พอดีคำค่ะ วันนี้พ่อแอปปอก็เป็นพ่อครัวเลยนะคะเนี่ย มาค่ะ มากินกันนะคะ หมูกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของแอปปอ ให้พ่อลองชิมก่อนว่าเป็นยังไง พ่อบอก โอเค รสชาติดีนะคะ แอปปอขอกินต่อค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อยากกินหมูย่างมากๆ เลยนะคะ ก็ขอย่างหน่อยเถอะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของตัวเองนะคะ มาค่ะ ใครหิวก็ขออภัยด้วยนะคะ แอปปอก็ขอกินก่อนแล้ว โอ้ย อูมามิ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้แค่ชิมนะคะ เพราะว่าจะไปกินกับข้าวอยู่ค่ะ แมวๆ ที่ยายแอปปอเลี้ยงนะคะ ก็มาวนเวียนแถวนี้ค่ะ รู้สึกว่าคงจะหิวมากเลยใช่ไหม กลิ่นหมูย่างเตะจมูกใช่ไหมไอ้เหมียว ขออีกคำหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปกินกับข้าวค่ะทุกคน โอ้โห กินแล้วก็กินเพลินเลยนะคะเนี่ย หมดก่อนนะเนี่ยว่าไป มาค่ะ ตอนนี้นะคะ ห่อนึ่งของยายแอปปอก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็มานั่งกินข้าวกันก่อนนะคะ ข้าวเย็นวันนี้ก็คืออร่อยสุดฝีมือมากๆ เลยนะคะเนี่ย จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อร่อยจริงๆ ค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ มากินด้วยกันได้นะคะ